คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีคำหยาบคาย เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ จำไว้ด้วยนะเด็กๆ เอาล่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมผี เกมผีสเลดีน่าเบาเสียงแป๊บ ก็นะ นี่ frame rate อยู่ที่ โอ้ยังยังยังวะไปเราไปกันเลยเอาไหนดี เอาแบบนี้แล้วกันเอาแบบ easy เราไม่อยากเล่นยากนะนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มห้าสิบห้าเอ้ยห้าทุ่มห้าสิบห้าขอไป ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้อยู่ผม Q One Gaming เราจะมาเล่นเกมผีที่มีชื่อว่า Slendrina กัน เอออาจจะมีการกรีดร้องของเสียงเราไม่อยากเล่นเลย มันอาจจะน่ากลัวเกินไปสำหรับเรานะ แต่เพื่อคลิปเราทำได้อยู่แล้วธรรมดาอะไรนี่ อุ้ยเหี้ยมันมาแล้ว <laughs> อย่าเลยท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็ <laughs> จิตใจอ่อนล้ามากตั้งแต่เล่นเกมผีนั้นไปแล้ว จิตใจอ่อนล้ามากเลย เดี๋ยวนะ ผมไม่ไปตรงนั้นดีกว่า เอาเป็นว่าห้องอื่นดีกว่านะท่านผู้ชมนะ มา เฮ้ท่านผู้ชมอย่านะพยายามจะไม่สบตากับมันนะ ฮู้ไม่มีนะไม่อยากสบตาเลยนะอีไอ้นั่นน่ะมัน เนี่ยดูดิ ไม่นะไม่มีใครอยู่ อะไรอะไร อะไรท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันใช่ไหมเอ้ยเหี้ยมันมาแล้วโอ้โหไอเวนมึงมาเป็นละลอกเลยนะอีดอกทองอืมทองไม่มีนะหายได้สามแปดอันตอนนี้ได้สองอัน เหลืออีกหกอัน เราต้องไปไหนต่อวะเราต้องไปไหนต่อครับอุ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย โอ้โห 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 จากง่วงนี่ไม่ง่วงแล้วนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห เลือด อุ้ย ประตูเปิดเอง ต้อนรับกูเลย อู้กูตายแน่เลย โอ้เมื่อกี้ประจันบานเลยท่านผู้ชม ผมเข้าใจความรู้สึกคนเล่นเกมผีเลยเนี่ย แม่งเมื่อกี้ประจันหน้าเลยยูหลอนเลย หูยไม่อยากเล่นแล้วท่านผู้ชมจบขอจบรายการ
ตก
อุ้ยเหี้ยมาถึงแม่งเปิดประตูเข้าหน้าบ้านกูเลยโทษครับโทษ
ได้
ขออภัยนะท่านผู้ชม
เบา
ก็คำเตือนนะใครที่ไม่ชอบคำหยาบก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะไม่ต้องมาอู้ my god ก็นะก็ถ้าใครที่ไม่ชอบคำหยาบก็ ปิดคลิปได้เลยนะเพราะว่า
แม่เขา
ส่วนใครที่ชอบดูคำหยาบแล้วก็
มาเมื่อเช้าบอกท่วมเต็ม
ยินดีต้อนรับ สู่เกม ที่คำหยาบเยอะมาก
ฝนมันตกแม่ท่วมไม่เต็ม
ก็ขอให้ YouTube อย่าแบนผมนะ เพราะผม มือใหม่หัดทำ โอ้โห โอ้โห ไม่อยากจะมาเล่นหรอกนะเกมเนี้ย แต่เพื่อคลิป คลิปมันเป็นไปได้ไม่ยาก ท่านผู้ชมนะอย่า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 อย่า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  โอ้ my god อุ้ย motherfucker โอ้ motherfucker มันมาแล้ว คำอุทานที่สุดยอดยอดเยี่ยมเลย กระดาษมันอยู่ไหนวะไม่เห็นกระดาษสักอันเลย โอ้ยใหญ่เอ้ยมึงอ้าปากทำเหี้ยเลยโอ้โหมึงบังคับเริ่มชินแล้ว เริ่มชินแล้ว คนเรามันก็ต้องมีชินบ้างแหละนะท่านผู้ชมนะมันก็มันมาบ่อยเกินไปนะ ห้องนี้ผมจำได้ว่ามันน่าจะเป็นห้องกับดักนะ แน่ไม่เข้าไปหรอกน้องไอ้โง่ โอ้โห มึงมาดักแหละประตูอย่างนี้กูจะดู ลิ้นพันหมดแล้วลิ้นกูเป็นอะไรเนี่ย ลิ้นกูเป็นอะไรเนี่ย ผมไม่เข้าหรอกนะผมจำได้ว่าห้องนั้นมันคือห้องกับดักคันแขนว่ะ เราพยายามจะไม่ ไม่หันไปไหนมาไหนมากนะท่านผู้ชมเพราะว่าเราอาจจะ อู้ อู้ อู้กระดาษมันอยู่ไหนหมดวะท่านผู้ชม โอ้โหกูว่าแล้วเชียว นี่ผมหากระดาษไม่เจอจริงๆนะท่านผู้ชมนะ โหแบบ เขาเก็บมาแรกๆก็น่ากลัวน่ากลัวนะ มันไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วช่วงนี้ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้เกือบตาย โอเคนี่มันห้านาทีแล้วนะ เรายังไม่ได้กระดาษเลยนะ
เออวิ่งกันทั้งวันอ่ะโอ้โหวิ่งกันแบบ
เฮ้ยมึงเอาจริงเหรอมึงจะเล่นอย่างนี้จริงๆเหรอ
ของอ่ะ
ไม่เอาดิเอากระดาษมาเถอะขอร้อง
ไม่ใช่
นี่มันห้านาทีแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะจบไว
รับไม่ได้
ไม่อยากอัพคลิปนานเร็วขอร้องล่ะ
วิ่งสวนเข้ามา
อุ้ยเหี้ยมันมาต่อหน้าต่อตาเลยนะครับพี่น้องครับ
แม่งเข้ามารับแทนรถ
ไอ้เหี้ยแม่งกูตกใจหมดเลย โอ้ทรมานเหลือเกินเนาะมาเล่นเกมนี้
ผวาเลยอะ
เสร็จแล้วต้องลงห้องใต้ดินจริงๆแล้วท่านผู้ชม กูลงดีลงก็ได้
แล้วก็
โอ้กระดาษ โอ้กระดาษว่าหลังก็ต้องเจอแน่ก้มหน้าก้มหน้า
แล้วก็ฉีดวัคซีนให้แต่คนกรุงเทพอ่ะ
โอ้ เปิดได้ไหม
ไม่ให้ไปฉีดอะไรแถวในกรุงเทพ
ก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้า ก้มหน้า เดินก้มหน้า
อะไรจำชื่อไม่ได้แล้วแถวอะไรไม่รู้
เดินแบบก้มหน้าท่านผู้ชม
จำชื่อไม่ได้แล้วเขาเริ่ม
ก้มหน้าครับท่านผู้ชม
แต่เนี้ยดูในข่าวอ่ะ
ก้มหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เจอแน่นอน
เขาบอกให้คนกรุงเทพ ของแอสตรา
ก้มหน้าเห็นไหมบอกแล้วต้องก้มหน้าไม่เจอแน่นอนท่านผู้ชม เดิน อุ้ยโอ้โหประชิดจันประจันบานเลย
ที่ที่เขาลงข่าวว่าคนไปเยอะๆอะ
เออ มาแบบนี้กูจะหัวใจวายเอานะมึงอะมาแบบนี้เซ่
ข่าวว่า
หัวใจกูจะวายตายเอานะเล่นเกมผีอย่างนี้นี่มึงมาต่อหน้าต่อตากูเลยนะ หัวใจกูจะวายตายหาแล้วนะเนี่ย เอานี่มันมีห้องบังไดอยู่นี่หว่ากูลืมไปเลยโอ้โห โอ้นี่ไง
วัคซีนเงียบไปเลย
โอ้ โอ้ เอ๊ะแต่มัน อุ้ย
ไม่มีไอ้ได้
เข้ามาฟรี
ไม่มาแพร ไม่ได้
ว่าออกไปโดนแน่เลยท่านผู้ชม
ไม่มา
เอาเจอก็เจอดูวะมาดิวะ
แล้วอะไรรู้ป่ะ คนก็จอง
โอ้
คนก็จองโมเดอร์นาไปเก้าล้านคน
เฮ้ยกูไปทางอื่นละจ้า ทำไมล่ะ
แล้ว
เฮ้ย
รัฐบาลเขาเซ็น
โหท่านผู้ชมแม่ง
รัฐบาลเขาเซ็นอนุมัติ
หัวใจจะวาย
ให้ห้าล้านโดส
มีใบก้อนไหม
ห้าล้านโดส
ใบก้อนนะใบก้อน
แล้วรัฐบาล
อู้หูมึงมาอย่างนี้กูตายนะเนี่ย
เอาไปล้านโดส ให้ประชาชน
ใบก้อนนะใบก้อนนะเอายายแม่งดิ เริ่มปกตินั้นเริ่มชินแล้วแม่งมาบ่อยเกินไป
เออ พี่ก็งงว่าทำไม คนก็จองไปเก้าล้านคนทำไมมันไม่เพิ่มไปอีกล้านหนึ่งเป็นสิบล้าน
โอ้ ยมึงอ้าปากงั้นมึงจะแดกหัวกูหรือไงเนี่ย
นี่งงมากเลย
จึงอ่ะไม่มีเหรอ นึกว่าจะตึงซะแล้ว
ไอ้ ไอ้ไอ้
โอ้โหกลัวแล้วมันมาจริงๆด้วยนึกมาแล้ว
เขาก็ออกมาวิจารณ์บอกว่าเออทำไมไม่สั่งเพิ่มไปเลย
เข้าห้องนึงแม่งมาทีนึงอ่ะเออ อีกสองอันอีกแค่สองอันเท่านั้น
แล้ว
ขอเถิดได้ไหมโอ้โหมันเห็นอะไรบางอย่างขาวๆ โถขี้นี่เอง
งงมากเลยแทนที่เขาจองกันไปเก้าล้านเก้าล้านคนก็เก้าล้านโดส
เฉยๆเนาะเฉยๆเนาะ เฉยๆเฉยๆเฉยๆเนาะเฉยๆ เฉยๆเฉยๆ
เขาเขาจองไปเก้าล้านคน
โอ้โหเฉยๆเนาะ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 ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่
เก้าล้านคนก็ต้องสั่งมาเก้าสองสิบแปดก็ต้องสั่งมาสิบแปดล้านโดส
อุ้ยเหี้ยหูฟังแบตจะหมด เฉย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 
เพราะว่า เพราะว่าคนที่จองเก้าเก้าล้านคนอ่ะจ่ายตังค์ไปสองโดสอะแพง
เฉยเฉยเนาะเฉยเฉยเนาะ นี่ผ่านมาแล้วเฮ้ยจุ๊บ
ใช่ปะล่ะมันก็ต้องสั่งมาเก้าสองสิบแปด
โอเคเฉยเฉยเนาะเฉยเฉยเนาะไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคนเนาะ ก็เนาะก็เนาะมันก็เฉยเฉยเนาะไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ย
แล้วอันเนี้ยสั่งไปสี่ล้านโดสสี่ล้านโดสก็เท่ากับได้สองล้านคน
มันมาแน่นอนอ้ายอะไรอะอะไรทำอะไรอะ ทำอะไรอะทำอะไรอะ
เพราะคนที่จองอ่ะจ่ายเงินไป
เฉยเฉยเนาะเฉยเฉยเนาะ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ก็ไม่เท่าไหร่นี่
สองโดสใช่ปะล่ะ
เฉยเฉยเนาะผีอะไรผีอะไรโอ้โอ้ไม่ไม่เห็นรู้จักเลยโอ้โอ้โอ้
เออก็อย่างนี้ก็ได้แค่สองล้านคนเลย
อะไรอะไรทำอะไรอะทำอะไรโอ้โอ้ไม่เห็นรู้จักเลยไม่โอ้โหไม่เก่าเกมเท่าไหร่เลยเนาะไม่เก่าเกมเท่าไหร่เลยเนาะ ไม่ค่อยจะเก่าเกมเท่าไหร่เลยเนาะโอ้เฉยเฉยเนาะเฉยเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เปิดมาทำไมเนี่ยกูเปิดมากูเจอห้องอีกห้อง
แล้วคนก็อยากรู้ว่า
เฉยๆเนาะเฉยๆเนาะเฉยๆเนาะ
แล้วแล้วเก็บไว้ทำไมเก็บไว้ทำไมอีกล้านโดส
มันอยู่ไหนวะทุกคน หูฟังแบตจะหมดเนี่ยโอ้โห
ในในเมื่อตัวเอง
แม่งลืมชาร์จหูฟังไม่เป็นไรทุกคน
ตัวตัวเองตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนดำเนินการใช่ป่ะเอกชนดำเนินการใช่ป่ะ
ดีแล้วล่ะผมจะได้ไม่ต้องได้ยิน มันอยู่ไหนวะกระดาษเนี่ยเปิดมาทำไมเนี่ยโอ้ไม่ไหวเลย
เอกชนเป็นคนดำเนินการตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนดำเนินการแล้วคนอื่นเอาไปดำเนินการ
โอ้โห ทุกคนเอ้ยผมเปิดมาทำไม มันอยู่ไหนอะทุกคนบอกผมที
ใช่ป่ะแล้วตัดสิทธิ์โรงพยาบาลนู้นโรงพยาบาลนี้ตัดสิทธิ์ออกหมดเลย
กระดาษสเกือ เจียคือ โอ้ทุกคนก็นะก็สิบนาทีโอ้
ตอนนี้ก็เหลือแค่จุฬารัตน์หมอ
มีควันทุกคนกัน โอ้โหแม่งมาเป็นชุดเลย โอ้ my god ผมว่านะ มันเกินสิบนาทีแล้วทุกคนนะก็
จุฬารัตน์ได้ เท่ากับสี่ล้าน
ก็คงจะต้องขอจบอี พี นี้แล้วล่ะท่านผู้ชมนะว่ามันหาไม่เจอจริงๆนะ
สี่ล้านโดส มันก็ได้แค่สองล้านคนเองแพง
คงจะไม่ไม่สามารถไปต่อได้แล้วก็ ก็นะทุกคนนะก็ ขอบคุณนะที่
มากมายอยู่เขารอวัคซีนอยู่
มาเจอผีด้วยกันนะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ของไฟเซอร์เข้ามาแล้วพรุ่งนี้
ก็วันนี้นะก็ขอไปก่อนละบ๊ายบาย
เนี่ยพรุ่งนี้ไฟเซอร์เข้ามาแล้วถึงไทยแล้วพรุ่งนี้
หูฟังก็หมดพอดี อืม ไม่น่ากลัวนะเนี่ย โอเคท่านผู้ชมก็
ไฟเซอร์ยังไม่ได้ลงเลย
คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาแก้ตัวใหม่นะท่านผู้ชมนะก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้ผมไปละ
ได้ไม่ได้
บ๊ายบาย อย่าลืมแชร์ด้วยนะท่านผู้ชม บ๊ายบายครับ
ไร้สาระ
บายไปละจุ๊บๆ